สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงเป็นเพียงการคำนวณนะสถิติย้อนหลังไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอสูตร10 หน่วยบนแบบคู่คี่นะ แบบคู่คี่ที่ สมาชิกขอกันมานะครับก็จะนำเสนอให้สัก3สูตรก็พอเนาะ เป็น แนวทางไป หาตัวเลขที่ เด่นๆแล้วก็ไปตัดเอานะครับพร้อมจับคู่ให้นะครับ ก็ สูตรแรกเดินประมาณ42 43งวดนี้นะเป็นตัวเลข4ตัวนะครับ วิธีการคำนวณตามขีดเลยแล้วกันเนาะไอ้บวก4คงที่ได้1 3 5 7อันนี้เป็นแบบคู่คี่สูตรแรกได้คี่หมดเลยนะครับได้เลขคี่สูตรที่2ก็ได้เลขคี่นะจะเห็นได้ว่าเขาชนกัน3 5 7นะ40งวดนี้นะ จะมาไหม วิธีการคำนวณตรงนี้หลักแสนตรงนี้ บวกกัน7ขีดหมายความว่า7ครั้ง9บวกกัน7ครั้งประมาณนี้นะ แล้วก็ อันนี้ก็ตามขีดเลย2ขีด1ขีดอันนี้ไม่มีคงที่ได้7 3 5นะ ส่วนสูตรที่3เนี่ยไฮไลท์ก็คือ เขาไม่ชนกันเขาได้เลขคู่นะครับเขาได้เลขคู่ ก็เดิน35 36งวดนี้ จะไปต่อกันไหมถ้าไปต่อนี้จับชุดได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ชนกันนะ ฝั่งนี้ชน3ตัว7 3 5เนี่ยก็ถือว่ายกชุดนี้มาเลย ก็จะจับคู่ชุด2สูตรนี้ก็พอ หรือใครจะจับเผื่อไว้เป็น1ก็ได้นะแต่ว่า2สูตรนี้เขาชน7 3 5เพราะฉะนั้นจับคู่ชุดได้9ชุดนะครับ9ชุด ประมาณนี้ ก็จับ2 7 2 3 2 5 4 7 4 3 4 5 8 7 8 3 8 5เท่านั้นเองนะ ประมาณนี้9 9คู่ชุดไปกลับด้วยนะครับ น่าสนใจก็คือ ตัวเลขที่ มันชนกับที่เราวิเคราะห์มานะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลตัวชน25เนี่ย ก็ ไม่การันตีว่าจะมานะแต่ว่าสูตรเราชนกันที่25เนาะ อาจจะมาตัวอื่นก็ได้นะครับ เป็นไปได้หมดแต่ถ้ามาแล้วก็เน้นไป มีโอกาส มีโชคใหญ่ด้วยนะครับถ้ามาเนาะ ก็ลองย้อนหลังดูคลิปไป ย้อนหลังดูนะว่าสูตร10หน่วยบนของเรามีอะไรบ้างเทียบชนนะครับวันนี้มาบอกกล่าวกันสั้นๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่ขอกันมา ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับชื่นชอบยังไงนะครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ